โอ้โห ก็ถือว่าสุดๆนะโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ล่าสุดครับบังโมเองก็ถือว่าสร้างสถิตินะครับขึ้นแท่นดาวซัลโวจุดโทษของลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับปีกยาแก้ปวดของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของการยิงจุดโทษในฟุตบอลลีกของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วณตอนนี้ บังโมเมื่อคืนกดจุดโทษนะครับช่วงนาทีบาปครับ 90+5 พาลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบจะเจ๊ากับเบอร์ลี่ละ สุดท้ายครับบุกไปชนะเบอร์ลี่ 1-0 เก็บชัยชนะ 4 นัดรวดนะครับ พร้อมนำจ่าฝูงเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ4นัดก็ 12 แต้มเต็มนะครับ นี่เป็นการยิงจุดโทษครั้งที่ 35 ของโมซาลาห์นะครับนับเฉพาะเกมในลีกนะ แซงชนะสถิติเดิมของบิลลี่ลิดเดลนะอีกหนึ่งตำนานของเดอะคอปที่ทำได้ 34 ประตูระหว่างปี 1940 ถึง 1950 นะตอนนี้ก็ถือว่าแซงหน้าเรียบร้อย หากนับรวมนักเตะจากทุกสโมสรครับโมซาลาห์ยังแซงหน้าแฮร์รี่เคนที่กดจุดโทษไป 33 ครั้งแต่ยังเป็นรองอารันเชียเรอร์ 56 ครั้งแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ด 43 ครั้งเพียงแค่ 2 คน ตอนนี้โมก็เป็นแค่เป็นรองนะเป็นรองแค่อารันเชียเรอร์กับแฟรงค์แลมพาร์ดเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจาก AS Roma เมื่อปี 2017 นะครับโมซาลาห์ยิงไปแล้ว 188 ประตูในพรีเมียร์ลีก จากการลงสนามไป 305 เกมและทำไป 89 แอสซิสต์นะครับโอ้โหก็ถือว่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการสร้างสถิตินะทาบสถิติทำลายสถิติต่อไปสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ขึ้นแท่นของดาวซัลโวจุดโทษลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่ายินดีกับสถิตินี้ด้วยนะครับก็ถือว่าสร้างไปเรื่อยๆนะแต่เกมเมื่อคืนค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรสำหรับโมซาลาห์ต้องยอมรับจริงๆ เปิดบอลก็ขาดขาดกันเกินไปหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าไม่ค่อยมีบทบาทในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ประตูมากเท่าไหร่นะก็ต้องไปรอดูในเกมหน้าเนาะ โอ้โห ทรงกับซุดนะครับเสี่ยหมูครับเวนรูนี่เฉ่งแมนยูยุคอโมริมเนี่ยไม่มีกระเตื้องนะครับ เวนรูนี่ครับตำนานกองหน้าของแมนยูครับเชื่อว่าสโมสรห่วยลงทุกวันนะภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมกุนซือโปรตุเกส แชมป์อังกฤษ 20 สมัยอย่างแมนยูเนี่ยแต่งตั้งอโมริมมาคุมเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนโดยมาแทนที่เอริกเทนฮากที่โดนเด้งออกไปนะครับ อย่างไรก็ดีครับหลังผ่านไป10 เดือนตอนนี้นะหัวหน้าโค้ชอย่างอโมริมครับยังไม่ได้แสดงฝีมือออกมาว่าจะทำให้ทีมเนี่ยเล่นดีขึ้นได้ยังไงเลย หลังจบเกมแพ้แมนซิตี้เมื่อคืน 3-0 แบบหมดรูปครับเวนรูนี่ก็พูดถึงอโมริมบอกว่า ผมอยากจะมองบวกแล้วให้กำลังใจผู้จัดการทีมและนักเตะเท่าที่ผมจะทำได้นะ แต่มันลำบากจริงๆที่ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ในรายการ BBC แล้วพูดว่าเรากำลังเห็นพัฒนาการและอย่างน้อยเรากำลังได้เห็นว่าสิ่งต่างๆจะสัมฤทธิ์ผลในอนาคตอันใกล้ เราไม่ได้เห็นอะไรทำนองนั้นเลยมันลำบากมากจริงๆมันมีภาพในช่วงท้ายเกมที่ผมเห็นแฟนผีออกจากสนามไป ยังไม่ทันจบเกมก็ออกจากสนามแล้วเพราะว่าเขาไม่มี passion คุณอาจจะได้ยินเสียงแฟนๆเรียกร้องชื่อของอโมริมแต่ผมคิดว่าการที่แฟนๆออกจากสนามมันมีพลังมากกว่า คุณรู้ว่าเกมมันจบไปเรียบร้อยแล้วและผมคิดว่าพวกเขาผิดหวังกับสิ่งที่กำลังได้เห็น มันยากที่จะทนดูต่อไปเรื่อยๆ pattern อยู่ตรงไหนอะไรคือสิ่งที่เราจะได้เห็นว่ามันอาจจะพัฒนาให้ทีมนี้เดินไปข้างหน้าได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เสี่ยหมูเวรูนี่เฉ่งแมนยูยุคอโมริมเนี่ย เหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ แฟนบอลแมนยูจุกอีกนะครับโอ้โหจุกอกเลยเปิดสถิติรูเบนอโมริมครับ กากสุดนะครับตั้งแต่สงครามโลกนะครับสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำของอังกฤษนะครับจัดการขยี้เปิดตัวเลขสถิติสุดห่วยของอโมริม นายใหญ่ของแมนยูนะครับหลังจากพ่ายแพ้เมื่อค่ำคืน หลังจบเกมดังกล่าวทำให้อโมริมเนี่ยทำสถิติชนะในพรีเมียร์ลีกแค่ 26% 8 จาก 31 เกมอะ โดยท่ามกลางผู้จัดการทีมที่รับตำแหน่งกับสโมสรแห่งนี้ลงเล่นลีกสูงสุด 20 นัดขึ้นไปมีเพียงแค่ อัลเฟรดอัลเบอร์นะครับคุมสมัยนิวตันฮีทระหว่างปี 1892 ถึง 1900 ชนะ 20% แล้วก็สกอตดันแคนนะครับผมระหว่างปี 1932 ถึง 1937 24% เท่านั้นที่มีสถิติห่วยกว่า นั่นหมายความว่ารูเบนอโมริมกลายเป็นกุนซือของแมนยูที่มีสถิติเปอร์เซ็นต์การชนะกากสุดรวมทุกรายการแข่งขันนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมา ตอนนี้แมนยูครับยังรั้งบ๊วยของตารางทีมที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งซีซั่นนี้และซีซั่นก่อนนับตั้งแต่ที่อโมริมเนี่ยเข้ามารับงาน โดยทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแซงหน้าไปด้วยผลต่างประตูได้เสียหลังชนะเวสต์แฮมเมื่อวันเสาร์โดยพวกเขาเก็บได้ 31 แต้มจาก 31 เกมทั้งคู่ ไม่เท่านั้นครับแมนยูยังมีปัญหาหน้าปากประตูไม่สามารถยิงประตูได้ 13 จาก 31 เกมในลีกและพาบอลซุกก้นตาข่ายได้เพียง 36 ครั้งเท่านั้น ต่อเนื่องไปที่สถิติการเสียประตูครับแมนยูโดนทะลวงตาข่าย 1.6 ลูกต่อเกมและเก็บได้ไปแค่ 5 คลีนชีทเท่านั้นเอง อาโมริมเนี่ยคุมทีมชนะแค่ 4 จาก 26 เกมในพรีเมียร์ลีกยามเจอกับสโมสรที่ไม่ได้เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานับตั้งแต่มาสารงานต่อจากเอริกเทนฮาก จากการเก็บไปแค่ 4 แต้มจาก 4 นัดแรกทำให้นี่คือสถิติออกสตาร์ทฤดูกาลที่ห่วยที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 1992 ถึง 1993 ภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ ฟูกุสัน ยิ่งไปกว่านั้นครับพวกเขาชนะแค่ 1 จาก 20 เกมหลังในเกมเยือนทีมบิ๊กซิกนะครับโดยเสียประตูไปกว่า 53 ลูกนะครับโอ้โหสถิติโคตรห่วยเลยตอนนี้ เอาอะไรไปสู้เขาครับเนี่ยโอ้โหมีแต่ทรงแล้วก็กับซุดหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อกันเลยครับลูก้าโมดริชครับกองกลางคนใหม่นะทุบสถิติกองกลางอายุมากสุดเบิกสกอร์ในเซเรียอานะครับ ล่าสุดลูก้าโมดริชครับกองกลางรุ่นเดอะของเอซีมิลานกลายเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ของเซเรียอาเรียบร้อยแล้วโมดริชหมดสัญญากับมาดริดตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่แบบไม่มีค่าตัว ตำนานโครแอตรายนี้พกอายุมา 40 ปีกับอีก 5 วันลงสนามก่อนยิงประตูพาทางด้านเอซีมิลานชนะโบโลญญา 1-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ประตูดังกล่าวทำให้โมดริชเนี่ยทำสถิติแซง นิวลิทโฮมนะครับอดีตมิดฟิลด์จากสโมสรเดียวกันที่เคยยิงใส่อินเตอร์มิลานเมื่อมีนาคม 1961 ตอนนั้นเขาอายุ 38 ปีกับอีก 169 วันไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าโมดริชอายุเยอะกว่า 40 ปีก็อีก 5 วัน ไม่เท่านั้นโมดริชครับที่ยิงได้ 4 จาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ยยังเป็นนักเตะเอาท์ฟิลด์คนที่ 6 ที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ของซีเรียตอนอายุ 40 ปีขึ้นไปด้วยนะครับ ถือว่าปรมาจารย์แล้วอะลูกาโมดริชนะครับก็ถือว่าสุดๆเหมือนกันครับโอ้ต้องยกย่องนะผลงานเขาถือว่า คงเส้นคงวาโมดริชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยสูงมากๆนะผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับทั้งเรื่องของทัศนคติในห้องแต่งตัว passion ในการเล่นฟุตบอลความกระหายความมุ่งมั่น รวมไปถึงการซ้อมเนี่ยโอ้โหไม่ขาดมีระเบียบวินัยถ้าเขาไม่เจ็บจริงเนี่ย ไม่มีสำออยนะครับสำหรับลูกาโมดริชนะครับ สู้จนกว่าทีมจะได้ เขาเรียกว่าได้เก็บชัยชนะอะไรอย่างเงี้ย passion เขาสูงมากอันนี้ผมต้องยอมรับเลยนะครับถือว่าเป็นอีกคนที่ ใจเกินร้อยหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับตอนนี้ ที่เปลี่ยนตัวออกก่อนเนี่ยขอเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอันนี้สล็อตครับไม่ไว้วางใจเคอร์เคสอาจจะไม่รอดใบเหลือง2อะไรอย่างนี้พี่โหน่งอันนี้สล็อตเมื่อคืนสารภาพว่าเขาไม่สามารถไว้วางใจให้มิลอสเคอร์เคสอยู่ในสนามต่อพร้อมความเสี่ยงโดนเหลืองที่2ได้นะครับก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกทันทีตั้งแต่ครึ่งแรก ฉะนั้นแบ็กซ้ายพันโยเกิร์ตอย่างเคอร์เคสเมื่อคืนครับถูกไมเคิลโอลิเวอร์แจกใบเหลืองตั้งแต่นาที 22นะครับของเกมนะจากการพุ่งล้มในกรอบเขตโทษจนกลายเป็นแผลให้ทางเบอร์ลี่เนี่ยสบโอกาสในการเล่นงาน ฉะนั้นคือ อาร์เนสล็อตนะครับไม่รอช้าครับโชว์ความเด็ดขาดตัดสินใจเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวมิลอสเคอร์เคสออกตั้งแต่นาที 38นะครับโดยส่งแอนดรูโรเบอร์สันลงมาเล่นแทนเขา รองกัปตันเลือดสกอตนะครับอย่างแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยยังคงไว้วางใจได้กับตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้ 1-0 จากลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสุดดราม่าของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ หลังจบเกมครับสล็อตอธิบายถึงการเปลี่ยนตัวครั้งนี้บอกว่า เป็นพวกเขาได้รับใบเหลืองผมคิดว่าแฟนๆที่นี่คิดว่าโอกาสที่พวกเขาจะชนะเราได้เนี่ยคือถ้าเรามีนักเตะโดนใบเหลืองที่2อาจจะเป็นงานยากสำหรับเรากับมิลอสผมไม่มีทางมั่นใจ 100% ได้เลยว่าเขาจะไม่ทำฟาวล์อีกแล้วแฟนบอลก็จะกดดันผู้ตัดสินผมคิดว่าทางเดียวที่เราจะแพ้ได้ในวันนี้คือหากเราเหลือผู้เล่นแค่10คนเราอาจจะต้องเสียประตูหรือว่าอาจจะต้องแพ้อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจอย่างตรงไปตรงมาที่ต้องเปลี่ยนออกเพราะว่ากลัวโดนใบเหลืองใบที่2นะสำหรับมิลอสเคอร์เคสนะครับ